มาร่วมสนุกกันนะครับในบรรยากาศงานเพลงของ
10 กุมภาพันธ์ 2568
ขอบคุณเครื่องดื่มกันด้วยแล้วกันนะครับครับผมจาก
ป้าหม่องบ้านไทยหลวง
นะขอบคุณพี่หมองกันด้วย
นะครับเศร้าอยู่
จะเจอกันเมื่อไหร่นะครับก็เลี้ยงดูปูเสือพวกเราอย่างดี
ครับผม
นะครับเมื่อเจอพี่หมองปุ๊บพวกเราต้องดีดกันแน่นอนนะขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
เติมปากเถอะปากซีดวันนี้
อะไรนะ
อันซีดเหรอ
ปากซีด
ลุงบอก ป่วยบอกเขาไปป่วย
อ๋อเซล อ๋อเซลด้าน หน้าโอ้โห
ใครนะพี่ไม้ใช่ไหมพี่ไม้
พี่ไม้
ไม่ใช่
ตอนนี้หัวหน้า
ขอบคุณด้วยนะครับก็มีรอบเหมานะครับของทีมงานอะไรเป็นพิเศษ
ได้สืบทอดทายาทเรียบร้อยแล้ว
ท่านเจ้าภาพจะขึ้นมาร่วมสนุกกันเอง
ครับผม
เชิญได้เลยนะครับยินดีมากๆที่จะจัดให้ในส่วนของรอบพิเศษด้วย นะครับผม
เจ้าภาพหญิงหายไปแล้ว
ตอนนี้ ได้เป๋าตังปุ๊บกลับเลย
อ้าว
เศร้าเลยเศร้าเลย
โอ้โหน่าจะเปลี่ยนชุดอยู่
นะครับได้สะดวกในการร่วมสนุกกับเรา
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรกันด้วยเมื่อครู่นี้นะครับเห็นโต๊ะด้านหน้าโอ้โหโยกย้ายกันแบบมันเสดวมากเลย
โยกแล้วอะไรคือเสดว
เสดวไปเลยไอ้น้องนะครับผม
ไอ้นี่คนที่ไหนเนี่ย
นะครับผมสุดยอดมากเลยด้านล่างนะครับ
ไม่ได้มางานเนี่ย มีเสดวมาเพิ่มซะแล้ว
นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับมาร่วมสะเดากันได้ที่ด้านบนนะครับผม นะครับผมมากมายกันเลยนะครับผมในส่วนของงานเพลงนะครับที่นำเสนอกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับในรอบถัดไปนะเดี๋ยวจะเป็นงานเพลงของร่วมสมัย หลากหลายแนวเพลงกันเลย นะครับผมกับพี่เสด็จอะไร ไม่ใช่ว่านะครับผมเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันแรปเขมรนะครับรู้จักกันไหมหลายๆท่านเคยเล่น TikTok ก็น่าจะผ่านๆหูกันมาบ้าง
อยากแก้เจ็บคอปะ หนูอยากได้ยาแก้ปวดแก้เจ็บคอด้วย
ยาแก้ปวดมี
เฟดเป็นกางเกงเลยบ้าง เริ่มนี้นะครับพร้อมแล้วเรียนเชิญเลย
ครับผม
พาไปเที่ยวกันหน่อยเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ เดี๋ยวให้มือคีย์บอร์ดเอาไปใส่รองเท้าส้นสูงแป๊บนึงมือคีย์บอร์ด
สักครู่สักครู่แล้วกันนะครับผมเมื่อกี้กินคาราบาวไป กินคาราบาว
เป็นยังไง
ไปดู
ดีดไงดีด
ดี
ไปตีตูดวัวอยู่ข้างหลังตีตูด
หอยทอด
จะบอกว่าไปคุยกับแฟนก็ไม่ได้ตัวเองมันไม่มีเนาะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนนะครับผม เมียไม่ให้มี
อะไรไส้
เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันรอกันสักครู่เดียวนะครับผมให้อาจารย์น้องเตงของเรานะครับได้ทำภารกิจส่วนตัวในส่วนนี้กันด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับกับพี่หม่องนะครับผมในส่วนของเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ลุงทุยกันด้วยสนับสนุนนะครับในส่วนของเครื่องดื่มมาในช่วงหัวค่ำด้วย
ครับผม
นะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับพบจะเจอกับเราในงานประจำปีของทางวัดนะครับวันใหม่บางจากในวันที่14
ครับผม
นะครับแล้วก็งานจะเริ่มต้นในวันที่13นะครับไปสิ้นสุดนะครับในวันที่15นะครับหลากหลายพี่ๆทีมงานกองเชียร์กันด้วยแล้วก็มากหน้าหลายตากันเลยกับทีมงานของน้องๆนางรำ
ครับผม
นะครับ
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของงานวัด
ใช่แล้ว
หน้า